กล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมก็อยู่ผมนะเกมใหม่ล่าสุดเลยนะสไตล์ไซอิ๋วนะครับผมก่อนเติมเกมก็ใครต้องการเติมเกมนะตอนนี้ร้าน OverTopup นะรับเติมเกมนะอาคาโปลิสนะที่ผมเล่นอยู่นะใครจะเติมก็ทักไปที่เพจได้เลยแคปหน้าจอแล้วก็บอกแอดมินเลยว่าจะเติมแพ็คนี้ครับผมแพ็ครายเดือนแพ็คปักหมุด110 บาทอะไรก็ว่าไปนะแล้วก็เกมใหญ่ๆใน store ไทยมีหมดเลยไม่ว่าจะเป็น TOF นะฮะและ Ragnarok Tactics 2 นะฮะ RV นะ Genshin Impact มีเยอะแยะมากมายนะติดตามได้ที่เพจได้เลยครับปักหมุดไว้ใต้คลิปนะครับผม login Google ฮะผม <laughs> Google login ไป ตอนนี้มีอยู่เซิร์ฟ 4 นะครับผม มีอยู่ 4 เซิร์ฟ เซิร์ฟที่ 4 คือเซิร์ฟล่าสุดนะฮะ ใครชอบสไตล์เกมนะฮะ ไซอิ๋ว จัดไป ในโลกนิยายแห่งเทพนะฮะ ได้กำเนิด กระบองเหล็กหนึ่งท่อนนะฮะ ซึ่ง ปั่นป่วนไปทั่วยุทธภพหรือว่าน่านฟ้าของเทวดานั่นเอง <laughs> ทำให้ เทพเบื้องบนไม่พอใจ ได้ทำการสั่งสอน แล้วให้ไปเกิดใหม่ด้วยฝ่ามือยูไล ไม่ใช่แล้วนี่คนละเรื่องแล้วเนี่ยเปิดมาถึงนะผมก็นี่เลยนะฮะ Monkey King นะร่างยักษ์นะฮะ งานลายเส้นการ์ตูนเลยนะเนี่ย นี่ครับมี ไซอิ๋วมี โอ้เสือมีวัวด้วยนะฮะ ก็ประมาณนี้ ก็เป็น turn-based อีกเกมหนึ่ง ใครว่างๆเหงาๆไม่มีอะไรเล่นก็ turn-based ภาษา store นอกนะฮะ เกมนอกเกมนอก นี่ก็จะมี cutscene เนาะประมาณนั้น อ่ะค่อยไปดูแล้วกัน ไม่มีภาษาไทยนะฮะ จีนล้วนๆไฟล์ APK store นอกนะฮะมาถึงก็ ให้เปิดกระชาเลยครับผม อ้าวแจกตัวนาจาเลยเหรอ แต่เป็นตัวระดับ R ว่ะ4 ดาวนะฮะ ก็จะเป็นเรื่องเทพนิยายหลายๆเทพนิยายอะเนาะประมาณนั้นแหละเราก็เลือกจะเอาตัวหลักเป็นผู้หญิงผู้ชายนะครับผม เราเป็นผู้ชายเราต้องเอาผู้ชายนะฮะเพราะว่าผมยาวมากเลยนะฮะ เลือกไป ก็แอปที่แนะนำก็Google Lens นะฮะง่ายที่สุดแล้วไม่ต้องเปลี่ยนภาษาให้มันเสียเวลา กดถ่ายรูป แปลเลยจบเลยนะครับผม ตอนนี้ก็จัดทีมก็มีตัวเราตัวเดียวกับนาจาเนาะ อันนี้ก็ด่าน1-2ไม่มีอะไรนะฮะ อันนี้เขาก็บอกว่าให้เอาตัวละครนี้ลงนะฮะ นี่พี่รู้ได้ไงว่าต้องเอาตัวละครนี้ลงเพราะว่าหลายๆเกมก็ทำแบบนี้แหละนะฮะ ไปเจอใครไม่รู้นะฮะ สู้ไปก่อน จัดทีมเป็นรูปแตรนะฮะ นี่แตงนี้ มีนาจากับตัวนี้2ตัวนะฮะ ตัวหลักเราไม่ได้ลงทีมตรงนี้นะ ตัวหลักเราวิ่ง quest อย่างเดียว ดูทรงแล้ว4ดาวน่าจะเป็นตัวธรรมดาวะ โอเคนะฮะ ง่ายมากเลย แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวหลักเดิน quest นะ เดิน quest เก็บของแล้วก็ ถึงเวลาสู้จะเป็น turn-based อันนี้เขาได้เวลา up แล้วนะผม จำไอคอนไว้นะ เหมือน idle ทั่วไปเลยเห็นไหม ไม่รู้ใช่ <laughs> เนี่ยเห็นไหม up ต้องมีของอันนี้นะครับผมเห็นไหมใช้เท่าไหร่ นี่แล้วก็ ถึงจังหวะก็ skill 2เปิดอะไรประมาณนั้นนะ ก็น่าเล่นอยู่นะ ภาพลายเส้น สวยดี แล้วแต่คนชอบนะ มี buff ด้วยนะ buff เผ่าเดียวกันด้วยเห็นไหม อ่ะ มีแค่นี้เราทีมเรา อูนาจาตัวแจกก็ผ่านด่านแรกๆได้อยู่ครับ หลังๆนี่อาจจะเสียบไม่เข้าก็ได้นะ หลังๆนี่เสียบไม่เข้าหาตึมเลยนะผม เจอบอส ทำยังไง โอ้โห มี1 2 3 4 5 มี6เผ่านะครับผม เฮ้ย อันนั้นคุกกี้รันหรือเปล่าวะเนี่ย กระดาษขาวๆอะ <laughs> เชิงคือครับผม คุกกี้รันไม่มีหน้าหรือเปล่าเนี่ย เจอปีศาจนะ มันเป็นปีศาจ ผมจะดูว่า แจกอะไรบ้างหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยว ผมรีบแล้วกันนะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะฮะ เป็นเกม idle นะ idle ผมสังเกตดูแล้ว มีการวิ่งเก็บกล่อง idle แล้วก็มาตรงนี้ปุ๊บ เป็น turn-based นะฮะ เสียบ ตาเหลือกเลย ตาเหลือก เสียบ เรียบร้อย ไม่เห็นมันใช้ท่าไม่ตายวะเนาะ วิ่งต่อครับผม ลั่นกองลบอัพต่อนะฮะสู้ไม่ได้นาจา นี่ครับใส่อาวุธแล้วนะฮะอัพขอบ ให้ใส่2ตัวเลย ตอนนี้จะมีความแข็งแกร่งขึ้นนะตอนนี้ มา เจอปีศาจงูครับผม เสียไป อันนี้ตีเป้าเดี่ยวอะ เกตมานะก็เห็นไหมส้มๆนะครับผม ตอนนี้สอนนะครับผม 1-10ได้นี่ไงแจกแล้ว ได้ใบเดียวเองเหรอ แล้วให้ไปเปิดนะครับผม นี่จำรหัสนี้ไว้นะ อยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับผม ตอนนี้ จะได้อะไรครับผมน่าจะได้ตัวละครที่ดีกว่าตัวแจก ใบเดียวก็เสียวได้ รู้เลยใครครับผมพัดเหล็ก SSR โอ้ยแสดงว่าแจกเหมือนกันหรือเปล่าวะ พัดเหล็กของไอ้นั่นไงแฟนของไอ้ วัวนะครับผม นี่จัดตำแหน่งทางขวามือล่างนะฮะ เปิดแต่ออกมา เอามันไม่ให้อัพ สอนจนถึงด่าน 1-10 เลยนะ อันนี้เป็นวิ่งเก็บของเนาะ อัตโนมัติ idle นี่เจอบอสแล้วครับผม ราชินีกระดูกนะฮะสำหรับคนชอบเกมแนวนี้จัดไปนะฮะ แนวเทพนิยายไซอิ๋ว ไม่ต้องอัพแล้วก็ไม่ได้ buff ด้วยนะได้แค่2 buff แจกผมว่าเป็นตัว SSR เขาเรียกว่า SSR แจกนะผมว่านะ ตอนนี้เราก็สบายแล้วมีฮิวนะฮะ auto ยังเปิดไม่ได้ ก็น่าเล่นอยู่นะฮะ ใครเบื่อเกมก็จัดไปเลยนะฮะนี่ เล่นง่ายๆ อ้าว ทำไมบอสมันมา3ตัววะ นี่นาจากวาดหมู่นะฮะ นี่ก็ถ้าแจก ASR ตัวแบบฮิวดีๆแบบนี้ก็สบายอะ่ะ ไม่รู้ได้เหมือนกันหรือเปล่านะ อันนี้ใครไม่รู้หลงจีนนะฮะ <laughs> การ์ตูนก็ทำเป็นลายเส้นเอกลักษณ์ดีนะ ยังไม่จบอีก ยังสอนต่ออีกแล้วเนี่ย จบแล้วเนาะเดี๋ยวออกไปดูก่อนดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะฮะ ออกไปดูบ้านเราดีกว่านี่ ไม่มีอะไรนอกจากอันนี้เนาะเปิดกระชา มีตู้อันนี้ด้วยนะฮะ เลือกเอานะฮะจะเปิดกระชาตัวไหน เพชรตำลึง อันนี้ก็แจก รายวัน วันที่2นะฮะ10วันสุดท้ายแจก6 5 ดาวอีก1ตัวนะฮะแจกเยอะอยู่นะ อันนี้ก็ quest รายวัน แจก3ใบไปลุ้นกันนะฮะ มันก็แจกอยู่นะ นี่4ใบ ผมรับได้4ใบแล้ว ซื้อได้ไหม <laughs> ซื้อได้เพิ่มไหมวะเนี่ยมี 1,600 ตำลึง ลองดูนะว่าผมจะ ซื้อได้ไหมวะ อ้าว ซื้อไม่ได้ ได้ว่ะ5ใบพอดีฮะเนี่ย ได้พอดีครับ นี่ได้ตัวเท่ SSR เอ้ยไม่ใช่นี่ว่ะ SR นะฮะ5ดาวโถ เวรกรรมนะฮะ เฮ้ยทำไม5ดาวเป็น ทำไมเป็นโอ้ TSR นะครับผม5ดาวปลอมนะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝาก ช่องด้วยนะฮะกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะฮะแล้วก็ใครกดแล้วขอบคุณมากนะฮะฝากร้านเติมเกมโอท็อปอัพของเราด้วยแล้วก็ ใครจะเล่นนะฮะลิงก์อยู่ข้างล่างนะเดี๋ยวแปะไว้ให้นะ ลิงก์โหลดเกมเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า